เธอยกให้เธอให้เธอผู้เดียว
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
น้องตัวเล็กแค่นี้จะขับได้ซิ่งประมาณขนาดนี้ค่ะ ลงมาก็หวาดเสียวค่ะ กรี๊ดลั่นเลยค่ะ พอลงมาถึงคือนักท่องเที่ยวที่อยู่ตรงนั้นเขาก็ตบมือค่ะ คือชื่นชมว่าน้องเขาเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นลีลาแล้วอยากจะบอกว่าเกาะแน่นๆนะน้องนะ
ขอขอบคุณคุณอาริสายอแซฟจังหวัดนครปฐมเรื่องฟอร์มูล่ามง ช่วงโหวตคดีเด็ดโดนใจ ขอเชิญร่วมโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์ โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุด พร้อมเหตุผลมาที่ ตู้ปณ2ปนฝบึงทองหลาง กรุงเทพ 10242 หรือทาง Facebook ติดตามกติกาการโหวตได้ที่ Facebook รายการคดีเด็ดช่อง 7 HD ลุ้นรับของที่ระลึกจากทางรายการทุกสัปดาห์
วันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกับรายการคดีเด็ดและผมพิสิทธิ์กิรันติการกุลได้ใหม่ วันนี้สวัสดีครับ